ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาประกอบนะครับ เป็นแบตสว่านนะครับ หรือว่าเป็นแบตสว่านไร้สายนะครับ พอดีมีแบตเตอรี่อยู่นะครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับ อยู่หลายก้อนนะครับ ก็เลยสั่งเคสนะ เคสของแบตสว่านนะครับ สามารถใช้กับสว่านเครื่องฉีดน้ำนะครับ หรือว่าอุปกรณ์เครื่องมือเครื่อง เครื่องมือช่างต่างๆได้นะครับ ตอนแรกก็ประกอบเข้ากับเคสนะครับ แล้วก็ติดตั้ง บี เอ็ม เอส เข้าไปนะครับ จัดวางแบตให้เรียบร้อยนะ ไม่ถูกต้องนะครับ บวกลบบวกลบเป็นแถวนะครับ แล้วก็เชื่อมจุดนะครับ เชื่อมจุดด้วยแผ่นนิกเกิลนะครับ การวางแบตก็สลับบวกลบบวกลบนะครับ เป็นแถวแนวตั้งนะครับ การเชื่อมจุดนะครับ ก็เชื่อมให้แน่นนะครับ กระแสจะได้เดิน เดินได้ง่ายๆนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุด ยี่สิบ ก้อนนะครับ แบต หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ยี่สิบ ก้อนนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นานนะครับ ชุดแบตเตอรี่ที่แถมมากับเครื่องมือช่างอาจจะมีแค่ห้าก้อนนะครับ ก็ใช้แป๊บเดียวก็หมดนะครับ ตัวนี้ขนาดนะครับ เป็นสี่ชุดนะครับ สี่ชุดห้าก้อนนะครับ สี่ พี นะครับ อาร์ เอส นะครับ บัตรกรีก็พยายามบัตรกรีให้ให้ติดนะครับ เพราะว่าจะไม่ให้แผ่นนิกเกิลหลุดนะครับ อันนี้เป็นขั้วบวกนะครับ เป็นก่อนวางอุปกรณ์ก็ดูให้ดีนะครับ ขั้วบวกขั้วลบอยู่ฝั่งไหนนะครับ สายจะได้ถึงนะครับ ก็วัดแรงดันกันดูนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ โอเค แรงดันได้นะครับ ก็บัตรกรีนะครับ ถ้าเราวางบอร์ดถูกนะครับ วางแบตถูกครับ สายก็พอดีนะครับ ไม่ได้ต้องต่ออะไรนะครับ อันนี้เป็นขั้วบวกนะครับ B ลบนะครับ ตัวนี้ บี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ บี สอง นะครับ บี สาม นะครับ แล้วก็ บี สี่ นะครับ B บวกเชื่อมไปแล้วนะครับ สีแดงนะครับ หลังจากนั้นก็ติดแผ่นบาเล่นะครับ ปิดป้องกันนะครับ การลัดวงจรนะครับ ไม่ให้แผ่นนิกเกิลนะครับ ไปแตะกับตัวโครงหรือว่าตัวที่เป็นโลหะนะครับ หลังจากนั้นก็เชื่อมนะครับ เป็นการ เชื่อม วงจร ตรวจสอบแบตเตอรี่แรงดันแบตเตอรี่นะครับ สายสีแดงเข้า P บวกนะครับ สายสีดำเข้า P ลบนะครับ เรียบร้อยครับ ใส่เข้าเคสปกตินะครับ ใส่วงจรนะครับ ทดสอบก็ใช้งานได้นะครับ เรียบร้อยก็ใส่สปริงนะครับ ก็ใส่ขวานะครับ กับน็อตนะครับ อันนี้น็อตเป็นรู้สึกเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมนะ ไม่ใช่เป็นแฉกธรรมดานะครับ ก็ขันให้แน่นนะครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์นะครับ มาครบชุดทุกอย่างนะครับ ขาดแค่แบตอย่างเดียวครับ แบตเพราะว่าผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็ สั่งแค่เคสมานะครับ อันนี้เป็น